ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ สุดเดือดดาลปรมาจารย์ลูกหนังเมืองไทย พูดถึงช็อตสำคัญทีมชาติไทยเจอกับทาง Malaysia บนถิ่นบูกิตจาริลควันหลงหลังเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์รอบรองชนะเลิศเลกแรกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ คัพ สองพันยี่สิบสอง ทีมชาติไทยบุกไปพ่ายแพ้กับทาง Malaysia ถึงถิ่นบูกิตจาริลไปศูนย์ต่อหนึ่ง ซึ่งเกมดังกล่าวทีมชาติไทยของมาโน่โปกิ้งมีโอกาสยิงได้มากถึง สิบแปด ครั้ง แต่มีหนึ่งจังหวะนะฮะสำคัญที่มีโอกาสเป็นประตูมากที่สุดแล้ว คือช็อตจุดโทษท้ายเกมที่บดินทร์ผาลาโดนผู้เล่น Malaysia รวบอย่างจังในกรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินชาวเกาหลีใต้เลือกที่จะไม่เป่าให้เป็นจังหวะจุดโทษซะอย่างนั้น ซึ่งหากทัพช้างศึกได้ประตู จะมีผลต่อการเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอน เพราะการแข่งขันในครั้งนี้มีเรื่องของกฎอเวโกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ล่าสุดทางโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ ปรมาจารย์ลูกหนังของเมืองไทยได้เปิดใจถึงเกมดังกล่าวอย่างดุเดือดที่ได้ว่า อาเซียนคัพเป็นรายการที่ห่วยแตกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วหรือทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ๆหรือไทยไล่ใช้ วี อาร์ กันแล้ว การใช้ให้ผู้ตัดสินใช้สายตาตัดสินด้วยสายตานี่เป็นอะไรที่แย่มาก ไม่ใช่เพียงแค่สองจังหวะที่เราไม่ได้จุดโทษ แต่คู่ของอินโดกับเวียดนามเจ้าบ้านก็ต้องได้จุดโทษเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งในรอบแบ่งกลุ่มที่ผู้เล่น Malaysia โดนดวนวันเฮากระแทกหน้าเขตโทษ ยังไงก็ต้องเป็นฟรีคิก นี่คือรายการที่พัฒนาหรือต๊อกต่อยกันแน่ทั้งนี้จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังคงจารึกประวัติศาสตร์ไม่เคยบุกไปเอาชนะ Malaysia บนถิ่นบูกิตจาริลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยจะกลับมาแก้มือในบ้านพบกับทาง Malaysia อีกครั้งวันที่ สิบ มกราคมนี้ที่สนามมอธรรมศาสตร์จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาไทย Malaysia ใครจะไปชิงชนะเลิศในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะเป็นเขาเรียกว่าช็อตประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ช็อตนี้มันน่าครหาใจจริงๆเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันอีกครับ ความรู้สึกแฟนบอล Malaysia หลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยกับ Malaysia รอบรองชนะเลิศเลกแรก เดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ได้ประตูนำก่อนแต่ไทยคุมเกมได้ไม่สกสถาน พวกเขายอดเยี่ยมมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเลยทักเล่นอย่างกระตือรือร้นเพื่อประเทศจริงๆคอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดียกย่องผู้เล่นฮาบริมันมาเลเซียที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้สูงในการที่เผชิญหน้ากับการโจมตีของไทยในปัจจุบันสำหรับ Malaysia ชุดนี้ใช่เลยนะคอมเมนต์ต่อมาไทยจ่ายบอลได้อย่างมั่นใจจริงๆ control บอลได้ดีในกรอบเขตโทษยังส่งบอลได้อีกกดดัน Malaysia อย่างต่อเนื่องคอมเมนต์ต่อมาหวังว่า Malaysia จะเข้ารอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา Malaysia จะเอาชนะไทยในแมตช์ที่สองไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะเกมนี้ไทยควบคุมเกมได้แข็งแกร่งกว่ามากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาจะเป็นแชมป์ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายหรอกนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแม้ว่าไทยจะเล่นได้ดีกว่าด้วยการจ่ายบอลสั้นและก็เกมรุกที่ดูไหลลื่นแต่ก็ควรจะยกย่องวินัยเกมรับของ Malaysia เช่นเดียวกัน Malaysia ทำได้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาสู้ต่อไปฮาริมู Malaysia ภารกิจต้องชนะนะ คอมเมนต์ต่อมาแนวรับ Malaysia ต้องเน้นกองกลางมาเลเหมือนจะขาดอะไรไปคอมเมนต์ต่อมา Malaysia จะเป็นแชมเปี้ยนในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมา One Touch Pass and Set Piece ของไทยดีจริงๆคืนนี้เราน้อยลงมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์คุมเกมได้ทั้งหมดเลย คอมเมนต์ต่อมา Malaysia ต้องหัดจ่ายบอลให้แม่นไทยคุมเกมได้ดีเป็นอย่างมากคอมเมนต์ต่อมาเซ็งต้องเปลี่ยนไทยคุมเกมบุกสนุกเป็นโชคของเราที่ทำประตูได้เร็ว คอมเมนต์ต่อมา Malaysia เล่นได้เป็นรองอย่างเห็นชัดเจนไทยควบคุมเกมได้ดีกว่าเราเราแค่โชคดีที่ไทยยิงประตูไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาโชคดีมากเลยนะที่ได้ประตูเร็วไทยแลนด์ครองบอลได้แข็งแกร่งมากกว่าจริงๆนี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลนะฮะที่ได้บอกเลยว่าพวกเขานั้นจริงๆแล้วน่าจะแพ้ไปด้วยซ้ำไปแต่ว่าโชคดีที่พวกเขานั้นไทยยิงไม่เข้าพวกเขานั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับกัปตันธีราทรลั่นยังไม่ยอมแพ้หวังแฟนบอลชมเต็มสนามนัดที่สองนะ โดยพลันที่ทีมชาติไทยจะบุกไปแพ้ทีมชาติ Malaysia ศูนย์ต่อหนึ่งในยกแรกรอบรองชนะเลิศศึกลูกหนัง เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาริลเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาก่อนจะมีเกมนัดสองนะฮะให้แก้ตัวในอีกสามวันข้างหน้าล่าสุดโกอุ้มธีราทรบุญมาทันฐานะกัปตันทัพช้างศึกก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียของตนเอง ว่าเจอกันนัดที่สองในบ้านของเรามากันให้เต็มสนามเลยนะครับแฟนบอลไทยทุกคนก่อนจะติดแฮชแท็กด้วยว่าพวกเรายังไม่ยอมแพ้หรอกนะ ทางนี้ทัพช้างศึกจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในช่วงบ่ายของวันนี้ก็ก่อนที่ในช่วงเย็นของวันเดียวกันจะมีการลงสระน้ำเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมลงเตะนัดที่สองกันต่อไปสำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านรับมือกับทาง Malaysia ในวันอังคารที่ สิบ มกราคมที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ และก็ช่อง T Sport เจ็ด ในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แค่ครึ่งทางเท่านั้นมาโน่ยังไม่ถอดใจยันยกสองทีมชาติไทยสู้สุดใจอย่างแน่นอนเลยนะ โดยการนี้นะผมมาโน่โปกิ้งนะฮะชี้ฟุตบอลเป็นแบบนี้แหละครับแต่เกมยังไม่จบยังเหลืออีกครึ่งทางสุดเสียดายไทยโอกาสเพียบแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ผมต้องเร่งกลับไปแก้ไขใหม่ก่อนจะลงเตะในวันที่ สิบ มกราคมนี้มั่นใจโอกาสทั้งหลายในเกมแรกที่ทำไม่ได้จะมาระเบิดในนัดที่สองอย่างแน่นอนซึ่งทางมาโน่โปกิ้งกุนซือทีมชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์หลังพาทีมบุกไปแพ้ Malaysia ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สนามกีฬาแห่งชาติบูกิตจาริลวันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาโดยเฮดโค้ชทัพช้างศึกได้กล่าวนะว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือมันผ่านไปครึ่งทางแล้วและก็เป็นสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ยังเหลืออีกครึ่งทางที่บ้านเราวันนี้เราก็พร้อมจะสู้แต่เขาก็ได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลสนับสนุนและเราก็สร้างโอกาสได้มากมายครองเกมและก็สร้างโอกาสได้นับไม่ถ้วนแต่ตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วยังเหลืออีกครึ่งทางเกมยังไม่จบนะเป็นเกมที่รับได้นะเราคุมเกมและก็สร้างโอกาสได้มากมายก็ไม่ง่ายครับที่จะกลับมาได้มันเป็นเกมที่เราคุมเกมได้หมดซึ่งเกมที่สองหวังว่าเรานั้นจะคุมเกมได้แบบนี้ Malaysia เป็นทีมที่ดีเกมที่สองเขาก็คงจะรอโต้กลับอยู่ดีเราจะพยายามทำประตูนี้ให้จงได้และถ้าหากทำประตูได้เราก็ต้องยิงสนามสามประตู ซึ่งแน่นอนว่ากฎอเวโกทำให้เราเสียเปรียบไปตอนนี้ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมของเราจะช่วยกันเชียร์เต็มที่ที่ไทยและช่วยให้เรานั้นผ่านเกมที่สองไปได้ในครั้งนี้ โดยกุนซือในวัย สี่สิบห้า ปีรายนี้ได้กล่าวต่อไปนะว่าเรามีผู้เล่นในโซนทำประตูได้ไม่รู้กี่ครั้งวันนี้แต่ก็ทำเท่าไหร่ก็ยิงประตูไม่ได้สักทีสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือทำใหม่ในเกมที่เราจะไปเล่นที่บ้านและหวังจะว่าโอกาสทั้งหลายเหล่านั้นจะกลายเป็นประตูในเกมที่สองโดยเกมไม่ได้ออกมาอย่างที่หลายคนคาดคิดเพราะ Malaysia มองว่าประคุมเกมได้เยอะกว่ากว่าที่คาดหวังเอาไว้และก็สร้างโอกาสได้เยอะกว่าที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้แต่สุดท้าย Malaysia ชนะเกมนี้เป็นเกมฟุตบอลฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละครับเราก็ต้องกลับไปสู้กันใหม่และกลับมาแก้ไขให้ได้ในเกมที่สองในครั้งนี้ทั้งนี้ทัพช้างศึกมีกำหนดการในวันอาทิตย์ที่ แปด มกราคมจะเดินทางออกจากทางท่าอากาศยานนานาชาติกัวลาลัมเปอร์ด้วยการบินไทย ไฟ ที จี สี่หนึ่งหก และจะถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในช่วงบ่ายเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาก่อนที่ในช่วงเย็นจะมีการลงสระน้ำเพื่อฟื้นฟูร่างกายเตรียมความพร้อมลงเตะนัดที่สองตามลำดับสำหรับโปรแกรมนัดที่สองทีมชาติไทยจะกลับมาเล่นในบ้านรับมือกับทาง Malaysia วันอังคารนี้ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบและก็ทีสปอร์ตเจ็ดในครั้งนี้นั่นเองครับเป็นในวันงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ล่าฝันกันต่อไปชนาธิปลัดฟ้ากลับญี่ปุ่นเก็บตัวกับทางฟรอนตาเล่ลุยซีซั่น สองพันยี่สิบสาม นะโดยชนาธิปสงกระสินดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยเดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมทีมในช่วงปรีซั่นกับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยเจ้าเจดาวเตะวัยสิบเก้าปีรายนี้กลับมาพักผ่อนในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาที่เมืองไทยก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมเจ้าตัวนั้นจะได้เดินทางบินกลับประเทศญี่ปุ่นแล้ว ณ ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ท่ามกลางครอบครัวและก็แฟนคลับจำนวนหนึ่งซึ่งมาส่งขึ้นเครื่องก่อนเดินทางทั้งนี้ผลงานของชนาธิปสงกระสินในขวบปีแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ลงเล่นไปทุกรายการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกม ยิงไป สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ โดยมีส่วนช่วยทีมรองจบรองแชมป์เจลีกวันในลีก สองพันยี่สิบสอง สำหรับทางคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยเตรียมลงประเดิมนัดแรกของฤดูกาลในศึกเจลีกวัน สองพันยี่สิบสาม เปิดรังพบกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ณ สนามคาวาซากิโทโดโรกิสเตเดียม เวลาแข่งขันรออัปเดตกันอีกครั้ง และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ